ในที่สุดในที่สุด ในที่สุด OnePlus ก็ทำมือถือเรือธงแบบเรือธงจริงๆออกมาแล้วครับทุกคน และนี่คือ OnePlus แปด Pro เรือธงตัวจริงเสียงจริงของ OnePlus จำปีที่แล้วกันได้หรือเปล่าที่ OnePlus ออก OnePlus เจ็ด Pro มาพร้อมสโลแกนคำว่า Super Flagship จากที่แทนลองใช้มาเนี่ย มันเป็น Super Flagship ในหลาย ๆ อย่างเลย ยกเว้นในบางด้านที่มันยังไม่ได้เป็น Super Flagship จริง ๆ เช่น กล้อง เช่น ไม่มีกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด เช่น ไม่มีชาร์จไร้สายมาให้เป็นต้น ซึ่ง สาม สิ่งนั้นนะมีหมดเลย แปด Pro มีหมดเลย สาม สิ่งที่ เจ็ด Pro มันขาดไปจากคุณสมบัติในการเป็นเรือธงของมัน แล้วนั่นแหละ OnePlus สร้างมือถือเรือธงจริง ๆ ออกมาแล้วในปีนี้ ผมไปอ่านเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งในช่อง YouTube ต่างประเทศว่าคุณจะอยู่ในตลาดโทรศัพท์มือถือ Android ได้นานขนาดที่ว่าจากคุณที่เป็น flagship killer เนี่ย ตอนแรกเนี่ย คุณอยู่ได้นานจนกระทั่งมาเป็น flagship เองหรือเปล่า และถ้าคุณอยู่ได้นานขนาดเนี้ยมันคือเครื่องพิสูจน์ความเจ๋งของคุณและนั่นแหละ OnePlus วันเนี้ยมี device ตัวหนึ่งที่เป็น flagship จริง ๆ ออกมาแล้ว ความเป็น flagship ของ OnePlus แปด Pro เนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เราหยิบเครื่องขึ้นมาดูเลย วัสดุที่ใช้ผลิต finish ในการทำฝาหลังแบบด้านรวมถึงจอที่เรียกได้ว่าเป็นจอที่ถ้าไม่สวยที่สุดในตลาดก็เป็น top สาม ในตอนเนี้ยคงหาโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนที่มาสู้กับ แปด Pro ยากแล้ว นอกจาก Oppo Find เอ็กซ์ ทู Pro ที่ใช้จอใกล้กันมาก และที่สำคัญเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz refresh rate ในปีนี้เนี่ย มันเป็นมาตรฐานของมือถือเรือธง Android แล้วถูกหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น Galaxy เอส ยี่สิบ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Oppo Find เอ็กซ์ ทู Pro ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz แล้ว แล้วพอมาถึง OnePlus ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz นอกจากมันจะรันความละเอียด หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz และ สองเค ได้ในเวลาเดียวกันแล้วเนี่ย จอของ OnePlus แปด Pro เนี่ย มีค่าความคลาดเคลื่อนของสี แล้วก็มีค่าความเที่ยงตรงของสีดีที่สุดตั้งแต่ DisplayMate เคยทดสอบมาเลยจริง ๆ อันนี้เราเอาความจริงมากางให้ดูกันเลย ไม่ใช่ว่าเราอวยด้วยขี้ปากของเรา แต่ว่าเราเอาความจริงมากางกันเลยว่าผล test ตรงนี้เนี่ย OnePlus เราดีที่สุดในโลกสมาร์ทโฟนตอนนี้ที่มีมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรือธงตัวไหนเนี่ย ก็ไม่มีตัวไหนสู้ OnePlus แปด Pro ได้ณเวลานี้นะวินาทีนี้ที่กำลังอัดคลิปนี้อยู่ จอคือจุดเด่นที่ OnePlus โฆษณาสุดๆเลยกับ OnePlus แปด Pro แล้วก็นั่นแหละมันเป็นจุดเด่นจริงๆ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz สองเค สีสวยมาก ไม่ต้องพูดถึง contrast ratio เลย คือ AMOLED เนี่ย ส่วนดำกับส่วนสว่างอะ่ะ มันเป็น มันเป็นอนาหรือมันเป็น infinity อยู่แล้ว เพราะว่าส่วนดำเนี่ยมันมืดสนิท เพราะว่ามันปิดพิกเซลในจอไปเลยนั่นเอง มันทำให้ contrast ratio ของจอ โอ แอล อี ดี เนี่ย เราจะโม้เท่าไหร่ก็ได้ ซึ่งไอตัวเลข ห้า ล้าน สิบ ล้านต่อหนึ่งเนี่ย จะมีหรือไม่มีก็มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า contrast ratio ของ OnePlus แปด Pro เนี่ย จะโฆษณาเท่า Find เอ็กซ์ ทู Pro ที่ใช้จอใกล้เคียงกันมาก หรือว่าจะโฆษณา ไปสักร้อยล้านต่อหนึ่งเลยมันก็ไม่มีค่าอะไรเพราะว่า contrast ตรงส่วนสว่างกับส่วนมืดอ่ะมันคือ infinity หรืออนันต์อยู่แล้วแต่แทนอยากจะบอกให้ว่านี่คือจอมือถือที่แทนเคยใช้มาแล้วเป็นจอมือถือที่สวยที่สุดในโลกสมาร์ทโฟนเทียบเคียงกับ Oppo Find เอ็กซ์ ทู Pro ที่แทนเคยหยิบมารีวิวเลยจริงๆแต่ถ้าถามว่ามันดีกว่ารุ่นที่แล้วประมาณเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดีกว่ากันเยอะขนาดนั้นคือตัว OnePlus เจ็ด Pro เนี่ยจอมันก็ดีแบบดีมากแล้วแต่ OnePlus แปด Pro มันก็แค่ดีขึ้นไปอีก แล้วก็นั่นแหละมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนให้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันจาก OnePlus เจ็ด Pro เรื่องการตอบสนองเนี่ย Touch Sampling Rate เนี่ยมันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ คือมันก็คือมากกว่าปีที่แล้วที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เฮิร์ตซ์อะมากกว่ากันร้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการ Touch Screen ที่ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันแทบจะไม่เป็นปัญหากับ OnePlus แปด Pro เลยแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าโหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บน OnePlus แปด Pro เนี่ยมันคือโหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบบจริงๆมันคือ auto อะ ตัวเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันคือ auto เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการสลับไปสลับมาระหว่าง หกสิบ เฮิร์ตซ์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตลอดเวลาตามใจของมันเลยซึ่งผลดีของมันคือมันประหยัดแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างมากโดยเฉพาะใน OnePlus แปด Pro เนี่ยโหมด auto หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ที่เราเลือกกันใน setting เนี่ยมันมันค่อนข้างดุดันมากเลยในการประหยัดพลังงานก็คือถ้าเราไม่แตะจอจอจะ drop ไปเหลือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ โดยอัตโนมัติถ้าเราเข้าคอนเทนต์ที่มันไม่รองรับการแสดงผลเกิน หกสิบ เฮิร์ตซ์ จอก็จะตัดไปเหลือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่หลายๆคนเห็น OnePlus แปด Pro Test แบตเตอรี่ในช่องต่างประเทศแล้วชนะมือถือหลายๆตัวที่คิดว่าไม่ควรจะชนะได้เนี่ยจริงๆเป็นเพราะเหตุนี้แหละเพราะว่าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ของ OnePlus เมื่อเปิดเทียบเคียงกับ Galaxy เอส ยี่สิบ หรือว่าเทียบเคียงกับตัวอื่นที่มันรันตลอดเวลาเนี่ยจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ของ OnePlus มันไม่ได้รัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยมันรันแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้คือความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดถึงจอแล้วพูดถึงแบตเตอรี่แล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของ OnePlus แปด Pro ที่ให้มา สี่พันห้าร้อย นิดหน่อยมิลลิแอมป์เนี่ยมันก็อยู่ได้ทั้งวันแต่ว่าตอนที่แทนเห็น hype เขาเรียกว่า hype นะก็คือแบบเหมือนคนเขา hype กันว่าเออแบตเตอรี่มันอึดมากแบบตื่นเต้นกันใหญ่อะไรเนี่ยแทนก็ตื่นเต้นกับเขาได้ว่า OnePlus แปด Pro ที่มีจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันสามารถใช้ได้นานขนาดนี้เลยเหรอซึ่งพอแทนใช้จริงแล้วอ่ะแทนใช้วิธีการบังคับให้มันวิ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตลอดเวลาไงแล้วผลเป็นยังไงรู้หรือเปล่าผลมันก็คือ ประมาณ OnePlus เจ็ดที เลยไม่ได้หนีกว่ากันเลยถ้าเทียบกับ OnePlus แปด ที่แทนเคยรีวิวไปเนี่ย ตัว แปด มันอึดกว่ากันแบบชัดเจนมากๆตัว แปด Pro เนี่ย แทนไม่ค่อยมั่นใจเวลาสมมติแทนใช้งานมันถึงเที่ยงแล้วแบตมันเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะต้องออกไปจนถึงเย็นถึงดึกเนี่ยแทนไม่มั่นใจว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่จนถึงบ้านแทนต้องชาร์จก่อนให้มันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยออกไปนอกบ้านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตไม่ได้เท่าไหร่เลยงานงานมากแบตสำหรับ OnePlus แปด Pro แต่ถ้าเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ที่มีอยู่ในเครื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่านั่นแหละแทนซื้อจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาแล้วอยากจะใช้ให้มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เต็มๆไปเลยพร้อมความละเอียด สอง เค Screen on Time เนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง หก ชั่วโมง โดยเฉลี่ยนะ และนอกจากจอที่กินพลังงานแล้วเนี่ย สเปคของตัว OnePlus แปด Pro มันก็ ก็ ก็ ก็เรือธงอะ Snapdragon แปดหกห้า RAM สิบสอง กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แล้วก็ Storage แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ความจุขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ไม่มีอะไรจะต้องคุยกันกับเรื่องสเปคของ OnePlus แปด Pro เลย ชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ แบบ Warp สามสิบ ที เนี่ย มันกลายเป็นชาร์จปกติไปละในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่า สามสิบ วัตต์ของ OnePlus เนี่ย มันชาร์จเร็วกว่าค่ายอื่น เพราะมันใช้เทคโนโลยีดัดแปลงการรับไฟเข้าที่ตัว ไอ ซี หรือ Integrated Circuit ในตัววงจรการรับไฟฟ้าเข้าของโทรศัพท์มือถือ OnePlus เพราะฉะนั้นเนี่ย Warp สามสิบ ที เนี่ย มันจะชาร์จเร็วกว่า สามสิบ วัตต์ทั่วไปในตลาด แล้วก็เปิดจอไปชาร์จไปความเร็วก็ไม่ลดด้วย แล้วความร้อนที่เครื่องสะสมก็จะน้อยกว่าที่อื่น เพราะมันจะไปหนักที่หัวชาร์จแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย Warp สามสิบ ที ในปี สองพันยี่สิบ ก็ผิดหวังนิดหน่อย เพราะเราคาดหวังจะเห็น OnePlus ขยับไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ วัตต์แล้ว แต่ว่าก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่าที่เราได้มาแล้วจริงๆในปีนี้เนี่ย คือระบบการชาร์จไร้สายแบบ Warp สามสิบ Wireless คือตัว stand มันยังไม่มีขาย แต่ว่าความเร็วในการใช้งานจากที่เห็นหลายๆคนใช้จริงมาแล้วเนี่ย ความเร็วมันเทียบเท่าสายเลย เทียบเท่าสายเลยจริงๆ แต่ว่าต้องซื้อเพิ่มนะตัว stand หรือว่าจริงๆอ่ะ ตอนเนี้ยหัว AirVOOC ของ Oppo ที่มันชาร์จ สี่สิบ วัตต์อ่ะ มันก็ใช้ได้ แต่ว่าใครหาซื้อได้ก็เก่งมากอ่ะ ถ้าหาซื้อ Oppo AirVOOC ได้นะ หาซื้อ OnePlus Warp Standing ให้ได้ดีกว่า ดีไซน์ แต่รู้สึกว่า OnePlus แปด Pro เนี่ย ดีไซน์มันไม่ได้ปรับจากตัว OnePlus เจ็ด Pro มามาก มันค่อนข้างคล้ายกันมากเลย แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันเป็นแบบเป็นการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ เป็นการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ OnePlus เนี่ย ที่ทำให้ OnePlus แปด Pro มัน มันดูโอเคขึ้นกว่า OnePlus เจ็ด Pro โดยแบบแค่เรื่องเล็กๆแค่เนี้ยนะ อย่างที่แรกก็คือตัวเครื่องมันแคบลง บางลง ถึงแม้ว่าตัวกล้องมันจะหนานูนขึ้นมาเยอะขึ้นก็เถอะ แต่ว่านั่นแหละ โดยรวมแล้วมันเป็นมือถือที่จับถนัดมือขึ้นแบบพอสมควรเลย แต่ก็ไม่เท่า OnePlus แปด นะ ยังห่างกับตัว แปด อีกเยอะ แต่นั่นแหละมันจับถนัดมือขึ้นในไซส์นี้เนี่ย หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว จับใช้งานมือเดียวก็พอไหว พอได้อยู่ แล้วก็ความโค้งของด้านหลังที่มันโค้งรับอุ้งมือได้ดีขึ้นกับจอข้างหน้าที่มันโค้งได้แบบโค้งได้ชันขึ้นน่ะ ก็คือใช้ระยะทางในการโค้งของจอน้อยลง ทำให้ OnePlus แปด Pro เนี่ยจับถนัดกว่า OnePlus เจ็ด Pro แบบไม่ต้องสงสัยเลย และ feeling เนี่ย feeling การจับถือเนี่ยมันเป็นมือถือที่คลาสเดียวกัน ก็คือไม่ได้มีความแพงกันชัดเจนระหว่าง แปด Pro กับ เจ็ด Pro ไม่ได้รู้สึกต่างกันเท่าไหร่ เอาจริงๆแล้วเราถือ OnePlus แปด Pro กับ เจ็ด Pro เราไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงถูกต่างกันเยอะอะไรเลย แต่ว่าที่แทนชอบมากคือสีข้างหลังของ OnePlus แปด Pro ไม่ว่าจะเป็น Glacial Green หรือว่า Ultramarine Blue เนี่ยแทนว่ามันมีเสน่ห์ทั้งคู่และจริงๆแทนชอบ Ultramarine Blue มากกว่า คือน้ำเงินของ Ultramarine Blue ที่แทนมีอยู่เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้แทนใช้ Glacial Green มาประมาณ สามสี่ วัน มันเป็นน้ำเงินที่ไม่ใช่น้ำเงินแบบ Nebula Blue ของ OnePlus เจ็ด Pro อ่ะ มันเป็นน้ำเงินที่มันเข้มจริงๆ แล้วมันแบบเป็นน้ำเงินน้ำทะเลเลยอ่ะ และ OnePlus ก็เหมือนเดิมก็คือทำสีตรงขอบมาให้ตามสีเครื่องเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันดูโอเคมากในความคิดเห็นของแทน ตรรกะการออกแบบและดีไซน์รวมถึงการวางปุ่มเนี่ยก็เหมือนเดิม มี Alert Slider ที่มือถือค่ายอื่นยังไม่ลอกไปใช้อีกเหรอ ดีขนาดนี้เมื่อไหร่จะลอกไปใช้สักที <laughs> ปุ่มเปิดปิดเครื่องที่อยู่ด้านขวา ปุ่มเพิ่มลดเสียงที่อยู่ด้านซ้าย แล้วก็ใน OnePlus Oxygen โอ เอส ตัวใหม่เนี่ย การที่เราจะปิดเครื่องหรือว่าเปิดเครื่องหรือว่าเข้าเมนู Reboot อะไรพวกนี้เนี่ย มันจะเหมือนแนะนำให้เราใช้เป็น Volume Up บวกกับ Power แทน Power ธรรมดาที่เอาไว้เรียก Google Assistant ตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร และรูฟัง สามจุดห้า ที่ก็ปี สองพันยี่สิบ แล้ว เรื่องการโทรศัพท์เนี่ย <laughs> มันเป็นเรือธง ต้องรีวิวอีกเหรอ ไมค์ของ OnePlus แปด Pro เนี่ย มันถูกพัฒนาขึ้นมาจาก OnePlus แปด OnePlus เจ็ด Pro OnePlus เจ็ด ที OnePlus หนึ่ง สอง สาม สาม ที ห้า ห้า ที หก หก ที เจ็ด ในที่สุด OnePlus แปด Pro ก็มีไมโครโฟนเกรดเรือธงกับเขาแล้ว ไมโครโฟนของ OnePlus แปด Pro เนี่ยใช้เทคโนโลยีมาจากสิทธิบัตรของ Nokia ที่ชื่อว่า Ozo Audio คือ Ozo Audio เนี่ยเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีของ Nokia ที่ทำได้เทพมากๆแล้วนั่นแหละ บี บี เค คู่หูพี่น้อง ไฟ เอ็กซ์ ทู Pro กับ แปด Pro ก็ได้มาใส่ในเครื่องของพวกมันแล้ว เมื่อก่อนอ่ะคุณภาพไมโครโฟนของ OnePlus ทั้งการคุยสายแล้วก็ทั้งการโทรผ่านเฟซทั้งการวิดีโอคอลอะไรพวกนี้เนี่ยรวมถึงการอัดคลิปวิดีโอด้วย จากอันดับต่ำเตี้ยเรียดิน เรียกได้ว่าเป็นอันดับต่ำที่สุดเลย ตอนเนี้ยอยู่ในหมู่อันดับ top ๆละเปลี่ยนตั้งนานก็จบแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เปลี่ยนไมค์ดีมากๆลำโพงข้างบนลำโพงสนทนาเนี่ยก็ชัดเจนดีลำโพงเครื่องที่ให้มาสองตัวแบบสเตอริโอเนี่ยตัวข้างบนมันถูกจูนมาดังใกล้เคียงกับตัวข้างล่างมากๆแล้วเรื่องมิติเสียงเหมือนเดิมก็มันยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่อ่ะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสเตอริโอที่แบบมีจุดประสงค์ในการเป็นสเตอริโออ่ะเหมือนมันมีลำโพงตัวที่สองมาแค่ทำให้เสียงมันดังขึ้นแค่นั้นเองก็ยังขาดเรื่องมิติเสียงอยู่เรื่องโทนเสียงเนี่ยก็ก็กลางๆไม่ได้ไม่ได้แหลมจัดไม่ได้ทูจัดไม่ได้ต่ำจัดไม่ได้เบสหนักจัดมาตรฐานทั่วๆไปแต่ว่าความดังโอเคแค่นั้นเองเรื่อง connectivity Wi-Fi หก ห้าจี เจ็ดร้อย สามพันห้า สองพันหก ก็ลาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอน quarter สาม quarter สี่ สี่ จี สาม ซี เอ เป็นมาตรฐานอยู่ละ เอ ไอ เอส VoLTE True ดี แท็ก เงียบกริบ เอ ไอ เอส ใช้ได้ปกติ จริงๆ True ดี แท็ก มันมีวิธีเปิด VoLTE อยู่นะแต่ว่าอันนี้ต้องไปศึกษากันเอาเองมันมี document ในกลุ่ม OnePlus Community Thailand อยู่ก็ถ้าใครดูก็กดเข้ากลุ่มแล้วก็ไปอ่านในประกาศได้มันมีวิธีเปิด VoLTE ของ OnePlus ทุกรุ่นอยู่ก็ Connectivity ก็เรือธงปี สองพันยี่สิบ ความเร็วที่ test ได้ใน Wi-Fi หก เนี่ยก็เท่ากับ OnePlus แปด เลยก็คือประมาณ แปดร้อย ต้นๆ ถึง แปดร้อย กลางๆ อย่างเต็มที่บน Access Point ที พี Link Archer เอ เอ็กซ์ สิบ ถ้า test บน Wi-Fi ห้า เนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ หกร้อย เมกะบิต per second ก็คือเต็มที่แบบสุดๆละและเรามาถึงเรื่อง ที่เราเก็บมันไว้เพื่อเวลานี้เลยคือ กล้อง ของ OnePlus 8 Pro กล้องเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่แย่มากๆไม่ที่สุดก็เกือบที่สุดของมือถือ OnePlus มาตลอดในทุกเจเนอเรชันตั้งแต่ OnePlus วัน ยัน OnePlus เจ็ด Pro เลย คือ OnePlus เจ็ด Pro เนี่ยทุกอย่างมันดีหมด ดีหมดเลย จนมาเจอกล้องกับไมโครโฟนเนี่ย คือกล้องมันอยู่ในระดับที่เรียกว่าโอเคนะ ในมือถือเรือธงปีที่แล้วอ่ะโอเคนะ อยู่กลางๆ ไปค่อนข้างไปทำต่ำ แต่ว่ายังใช้งานได้โอเค แต่ว่ากลายเป็นมันดูแย่ไปเลยอ่ะเมื่ออยู่บน OnePlus เจ็ด Pro แล้วปีนี้เนี่ยกล้องของ OnePlus แปด Pro เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรแย่ที่สุดในเครื่องอ่ะเอาจริงๆมันไม่รู้แล้วว่าอะไรแย่ที่สุดในเครื่องตอนเนี้ยให้เลือกมาสักอย่างหนึ่งนะ ตอนเนี้ยถ้าจะที่เลือกก็คือหน้าจอที่มันเจาะรูกับกล้องหน้าที่มันใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง มาไม่รู้กี่ปีแล้วอะตัวกล้องหน้าเจาะรูตัวนี้เนี่ยแทนเชื่อว่า OnePlus ทำเพื่อตามเทรนด์การผลิตจอของผู้ผลิตรายใหญ่อย่าง Samsung แล้วข้อหนึ่ง ข้อสองก็คือการการันตีกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ซึ่งนั่นแหละเราผ่านไปกี่ข้อนะสำหรับเรื่องที่ OnePlus ไม่ไม่ค่อยไม่เคยมีในมือถือเรือธงตัวเองมาก่อน ชาร์จไร้สายกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด และ กล้องกล้องของ OnePlus แปด Pro เนี่ย ดี อืม นั่นแหละ ดีมาก จบได้ได้ไหมรีวิวกล้อง OnePlus แปด Pro ก็นั่นแหละ OnePlus ยกระดับตัวเองมาด้วยการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่มาใช้เซ็นเซอร์ระดับเรือธงอย่าง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า แล้ว คือ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า เนี่ย มันอยู่ในระดับที่สูงกว่า ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า เนี่ยมันคือเซ็นเซอร์ที่ บี บี เค Custom Made กับ Sony มันเป็นเซ็นเซอร์ที่แบบ เป็นเซ็นเซอร์เรือธงอย่างแท้จริงอะคราวเนี้ยฮาร์ดแวร์ก็เรือธงละ ถ้าซอฟต์แวร์ยังด้อยอยู่เนี่ย ก็น่าเสียดาย แต่ว่า นั่นแหละ ปีนี้ OnePlus ทำมาใช้ได้ โอเคมาก ๆ เลย กล้อง Ultra Wide ที่ถ่าย macro ได้ในตัวเนี่ย ใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก เป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับ OnePlus เจ็ด Pro ที่ใช้ในกล้องหลักปีที่แล้ว รายละเอียด โอเคมาก เอาไปถ่าย macro เนี่ย น่าจะเป็นมือถือที่ถ่าย macro ได้ดีที่สุดในตลาดละ ตอนเนี้ยไม่ได้อวยเลยนะ เนี่ย น่าจะถ่ายดีสุดในตลาดแล้ว อยากให้ผู้ผลิตมือถือหลาย ๆ ค่ายเอาเลนส์วายเนี่ยใส่เซ็นเซอร์ดีๆ แล้วก็ให้มันถ่าย macro ได้ในตัวเดียวกันเลย หลายค่ายในตลาดเลยอะรวมถึงค่ายมันเองกับรุ่นน้องของมันอย่าง OnePlus แปด ด้วย จะใส่แยกมาทำไมไม่เข้าใจ คือกล้อง macro แยกของ OnePlus แปด กับกล้อง macro ที่เป็น Ultra Wide ของ OnePlus แปด Pro เนี่ย มันคือฟ้ากับเหว แบบเหวเลยอะฟ้าเลยกับเหวเลยจริงๆ ดีที่สุดกับแย่ที่สุดในตลาดอะงงปะผมงงมากเลย ก็นั่นแหละ Wide ดีมาก ธรรมดาดีมาก กล้อง photochrom หรือว่า Color Filter เนี่ย จริงๆ มันคือการที่เอากล้องมาแล้วไม่ได้ใส่ Infrared Filter ทำให้สีมันกลับกันหมดก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กล้อง photochrom หรือว่ากล้อง Color Filter มันจะถ่ายแล้วมันจะทะลุวัตถุอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย แต่ว่ามันไม่ได้มีแรงที่จะสามารถเอ็กซเรย์อะไรได้ขนาดนั้น แล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ยนอกจากเอาไปยิงรีโมททีวีเล่นเนี่ยแทนก็ไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไรเลย ใช่มันอาจจะทำให้ภาพในบางช็อตมันดูแฟนซีขึ้น แต่ว่าความละเอียดมันอะน้อยมากเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นแทนไม่ได้เห็นประโยชน์ของการใส่ photochrom มาสักเท่าไหร่ และ telephoto สาม เอ็กซ์ แบบ Hybrid Zoom เนี่ย เปลี่ยนเป็น Periscope เหอะ จริงๆ ถ้าเปลี่ยนเป็น Periscope ได้นะ แทนจะกล้าพูดเลยว่า OnePlus แปด Pro มีประสบการณ์การใช้งานกล้องโดยรวมเนี่ย อยู่ในระดับเรือธงหัวตารางของปี สองพันยี่สิบ เลย ซึ่งมันไม่ใช่เพราะ tele มันงานๆมาก ก็กล้องหลักกับ Ultra Wide ดีเยี่ยม ส่วนอีก สอง ตัวที่เหลือก็ ไม่รู้สิ และส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึง OnePlus แปด Pro ละ Oxygen โอ เอส Oxygen โอ เอส เนี่ย เหมือนกับที่แทนได้พูดไปในคลิปรีวิว OnePlus แปด คือ OnePlus ปรับปรุงอะไรมาเยอะมากใน Oxygen สิบจุดห้า ทั้งตัวไอคอน User Interface User Experience Animation ทั้งตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ถูกออกแบบใหม่ในบางตัว ทั้งหน้าตา ยู ไอ ที่บางอย่างมันทำแล้วมันดู make sense ขึ้น การ optimize ระบบต่างๆมาเนี่ย OnePlus ทำมาได้ดีมากๆใน Oxygen สิบจุดห้า อีกอย่างหนึ่งที่ให้ประสบการณ์การใช้งานได้เยี่ยมยอดควบคู่ไปกับ Oxygen โอ เอส สิบจุดห้า ใน OnePlus แปด Pro ก็คือมอเตอร์สั่นแบบ Linear Motor ของมันนั่นเอง มอเตอร์สั่นของ OnePlus แปด Pro เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ใช้ใน OnePlus แปด แล้วการสั่นของมันอยู่ในระดับที่มันเรียกว่าดีเยี่ยมได้เลยในตลาด คือแทนรู้สึกดีมากเลยนะ ที่มือถือเรือธงของ Android เนี่ยหันมาใส่ใจแล้วก็ให้ความสนใจกับการใส่มอเตอร์ที่มีคุณภาพดีมากเข้ามาในเรือธงของสมาร์ทโฟน Android ในทุกๆค่ายเลย แทนดีใจมากจริงๆ ที่เห็นตลาดสมาร์ทโฟนทุกวันนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็ดีใจมากที่ OnePlus เป็นหนึ่งในผู้นำและผู้บุกเบิกตัวนี้เลย และนั่นแหละตัวสั่นของ OnePlus แปด Pro ก็คือดีเยี่ยมทั้งตอนพิมพ์และตอนสั่น notification อะไรพวกนี้ ประสบการณ์การใช้งาน Oxygen โอ เอส สิบจุดห้า เนี่ยก็ก็ก็คือ Oxygen โอ เอส อะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันยังจุกจิก ตอนนี้ยังไม่มี แทบจะไม่มีเลย แต่อนาคตไม่รู้ใครจะไปรู้ แต่เรื่องความเร็วในการอัปเดตเนี่ยแทนรู้สึกว่า OnePlus มือตกลงไปหน่อยช่วงนี้ คือ Oppo ที่ว่าแพ้แล้วเนี่ย ช่วงเนี้ย Oppo ยังจะอัพ patch ประจำเดือนเร็วกว่า OnePlus ซะอีก ไม่รู้ว่าทำไมถึงมือตกนะ แต่ว่าก็เนี่ยคือความจริง และทุกอย่างที่ OnePlus ใส่มาใน OnePlus แปด Pro เพื่อสร้าง flagship ตัวแรกแบบ flagship จริงๆ ของบริษัทขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ประสบการณ์การใช้งานของ OnePlus แปด Pro เนี่ยมันอยู่ในระดับ flagship จริงๆ คือมันเป็นเรือธงจริงๆอ่ะ คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว บางคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นก็อาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรือธงจริงๆแล้วแต่ว่าแทนรู้สึกไง ว่าเนี่ยมันคือมือถือเรือธงจริงๆแล้วของ OnePlus ประสบการณ์การใช้งานทุกอย่างมันคือเรือธงหมด มันคือมือถือราคาแพงหมด สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่เป็นราคาขายในบ้านเราเนี่ย ไม่ได้แพงเลยเทียบกับประสบการณ์การใช้งานที่ได้จาก OnePlus แปด Pro ทุกอย่างคือเรือธงหมดจริงๆ อันเนี้ยพูดกันตรงๆเลย แทบไม่เหลืออะไรให้ติว่าชาร์จราคาเรือธงแต่ไม่ได้เรือธงละ เนี่ยคือ real flagship flagship จริงๆของ OnePlus ในปี สองพันยี่สิบ เลย ก็นั่นแหละ นี่คือรีวิว OnePlus แปด Pro แบบตรงๆ เราไม่ไม่อวย เราพูดจริงๆจากการใช้งานของ OnePlus แปด Pro แต่ถามว่าแทนรู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่เหมาะที่สุดกับแทนในตลาดไหม แทนว่า OnePlus แปด ยังจะเหมาะกับแทนมากกว่าในบางกรณี แต่ว่าความสุดเนี่ยมันสุดจริงๆ ถ้าอยากจะให้หาเรื่องมาว่าจริงๆนะ ก็คือกล้อง telephoto แล้วก็กล้อง Color Filter ที่ไม่มีประโยชน์เนี่ย เอาไปแล้วก็ใส่ของที่มีประโยชน์นี้เข้ามา แล้วก็ชาร์จ สามสิบ ทีเนี่ย เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ที หรืออะไรได้แล้ว แล้วก็กล้องเจาะรูเนี่ย เปลี่ยนกลับไปเป็น pop-up ก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นที่มันดูล้ำกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันไม่โกรธกันอะแทนไม่ได้มีปัญหาการใช้งานอย่างนี้ อันนี้ผู้ใช้คนอื่นฝากมา complain แล้วก็แบตเตอรี่ที่น่าจะอยู่ได้เทียบเคียง OnePlus แปดซะหน่อย นั่นแหละ ถ้าจะหาเรื่องให้ติจริงๆ มันคือเท่านี้ แต่จริงๆ ไม่ติก็ได้ โอเคแล้ว มันโอเคแล้ว ก็นั่นแหละ ไปจริงๆ แล้ว อันเนี้ยคือสรุปของรีวิว OnePlus แปด Pro เครื่องนี้ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะออกมาในอนาคตบ่อยๆ นะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดใช้ภาษาอังกฤษเยอะไปก็ขออภัยด้วย วันนี้แทนจาก Rule of TAN ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ